ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีพิจิก สำหรับชาวราศีพิจิกคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีสิงห์ชาวราศีกุมภ์ชาวราศีพฤษภคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% บวกลบ และสำหรับทุกราศีเลย เช่น คุณเป็นคนราศีเมษคุณเป็นคนราศีกันย์คุณจะเป็นคนราศีใดแล้วแต่ ถ้าคุณมีดวงดาวเช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ดาวพลูโตอยู่ในราศีพิจิก คุณดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ คราวนี้เนี่ยสมการที่ผมเห็นนะครับ ก็คือวันที่ 9 เดือน 6 มิถุนายน 2564 นะครับ คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ 2 วันถึง 3 วัน เกิดหลัง 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลบวกลบ 7 วันนะครับ คราวนี้สมการนี้ก็คือ จุดเจ้าตาอาทิตย์สุรังสีกับดาวทิพย์คิวปิโดได้กับจุดเจ้าชะตาเมษ ความหมายจะแปลว่า เจ้าบ่าว วันโชคลาภ สมาชิกภายในครอบครัว พี่ชายน้องชาย เจ้าบ่าว สามี พ่อตา นักศิลปะ การรวมกันทางกาย สมาชิกของสมาคมหนึ่ง หมู่คณะทางศิลปะ อันนี้มันก็เป็นสมการที่ดีนะ ผมถึงอ่านแบบ จากตำราเยอรมันที่แปลเป็นภาษาไทยเนี่ย ผมอ่านทุกวลีทุกประโยคเลยนะครับ คราวนี้เราจะมาดูนะครับ คุณดูที่เมาส์ผมนะครับ ทุกราศีเลยถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ค่าองศาที่ 13 องศาราศีพฤศจิก 47 ลิบดานะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น 90 80 ลดหลั่นกันไป ทีนี้จะเป็นเรื่องงานโชคดีๆความสัมพันธ์มิตรภาพดีๆเนี่ยนะครับ สิ่งที่ เป็นสิ่งที่เรารอคอยเนี่ย ผมจะอธิบายลงรายละเอียดนะครับ จุดที่มาสู่รังสีก็คือดาวสองตัวรวมกันก็คือจุดเจ้าตาทิพย์กับตัวนี้ครับดาวทิพย์คิวปิโด center ตรงกลางเราเรียกว่าศูนย์รังสีคือตรงกลางเลยนะครับ จุดศูนย์กลางนะครับ ทีนี้อยู่ที่ 13 องศาราศีพิจิก 47 ลิบดาเนี่ย เขาอยู่ค่าองศาของ ราศีตัวนี้ครับ ราศีกัน ราศีกันดาวจำราศีกันก็คือดาวพุธ ดาวพุธ เราก็จะตีความหมายออกไปว่าการติดต่อสื่อสาร ความคิด เอกสารสัญญาชายหนุ่ม การเดินทาง ซึ่งจุดนี้เนี่ยก็จะตีความหมายได้ว่า ช่วงนั้นเนี่ย ตัวคุณเนี่ยจะได้รับข่าวดีหรือเรื่องของ การเดินทางบางอย่างที่คุณ มีการติดต่อที่ได้เงินได้ผลประโยชน์ดีๆ เช่น สมมติว่าคุณทำธุรกิจส่วนตัวหรือคุณทำงานของคุณ ช่วงนั้น อาจจะมีเรื่องของการติดต่ออาจจะมีลูกค้าติดต่อเข้ามา หรือคุณอาจจะได้รับข่าวดีบางอย่าง สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ย พึงพอใจ และ อย่างถ้าเกิดบางคนทำงานอยู่ในองค์กรใช่ไหมไม่ได้ทำงานส่วนตัวอย่างเงี้ย คุณอาจจะได้รับข่าวดีหรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะได้รับมอบหมายงานบางงานบางอย่างที่ ตัวเรามีความรู้สึกว่าเราทำออกมาแล้วเนี่ย ถูกใจกับลูกค้าถูกใจกับเจ้านายถูกใจกับเพื่อนๆในที่ทำงานเราแบบนี้ก็ได้ ทีนี้เราจะมาลงรายละเอียด ในราศีพิจิกของคุณเนี่ย คือจะมีเรือนชะตาที่3เนี่ยเข้ามามีอิทธิพลกับคุณเนี่ย 50% เรือนชะตาที่3ก็คือราศีมิถุนก็คือเรื่องดาวพุธก็คือเรื่องการติดต่อเรื่องเอกสารสัญญา การเดินทาง และที่เป็นไฮไลท์เลยเนี่ยนะครับ คือ ดาวที่โคจรจริงนะวันนั้นดาววงนอกที่โคจรจริงเนี่ย มีดาวทิพย์โพไซดอน โพไซดอนแปลว่าปัญญา แล้วก็ ค่าองศาเขาอยู่ที่ 13 องศาราศีพิจิก 56 ลิบดาเนี่ย ค่าองศาเนี่ยมันตรงกันศูนย์องศากับตัวนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า คุณน่าจะทำงานบางงานสิ่งบางอย่าง ที่เกิดจากความคิดหรือ สิ่งที่อาจจะนิ่งมานาน ถึงช่วงนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่ สิ่งที่เรารอคอยมีโอกาสประสบความสำเร็จ เช่น ถ้าเป็นเรื่องงาน งานคุณอาจจะแบบเฉยๆพอถึงช่วงนั้นอาจจะมีคนแบบติดต่อเข้ามาหรือคุณอาจจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาบางอย่าง แล้วคุณก็สามารถทำแล้วถูกใจกับ ลูกค้าถูกใจกับเพื่อนๆถูกใจกับ คนที่เขามาคุยกับคุณเรื่องงานแบบนี้ก็ได้ และ มีจุดเจ้าตาตัวนี้ครับ Ascendant ตัว Ascendant เนี่ยหมายถึงสิ่งแวดล้อมที่บ้านที่ทำงานญาติสนิทคนที่เรารัก คราวนี้ Ascendant เนี่ยก็อยู่ค่าองศาที่ 11 องศา ราศีพิจิก 33 ลิบดาเนี่ย อันนี้เขาได้รับอิทธิพลของราศีสิงห์ ราศีสิงห์ก็คืออาทิตย์ตัวเราสามีพ่อผู้ชาย อันนี้ก็จะตีความหมายว่า ความสำเร็จเนี่ยก็เจาะจงมาที่ตัวคุณ และตัวคุณอาจจะได้รับโอกาส สถานที่ทำงานใหม่หรือ อาจจะมีการติดต่อภารกิจบางอย่างกิจกรรมบางอย่างใหม่ ที่จะเกิดขึ้น และก็ เจาะจงมาที่ตัวคุณและตัวคุณสามารถที่จะทำภารกิจนั้นให้ลุล่วงให้ประสบความสำเร็จได้ด้วยดีแบบนี้ได้ไหมได้ อันนี้มันก็จะเป็นจุดที่ ก็คือ Ascendant นี่มันคือสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณน่ะ สิ่งแวดล้อมเนี่ยก็คือจะมีอิทธิพล กับตัวเรานะช่วงนั้น มากไหมมาก เพราะว่า เหมือน มันจะเป็นจุดที่จะบอก ถึงความสำเร็จได้ เพราะว่ามีดาวทิพย์อีกตัวหนึ่งเข้ามา มีส่วนประกอบก็คือดาวทิพย์อพอลลอน อพอลลอนนี่ก็คือโชคการค้า วิทยาการ และก็ อยู่พิกัดของราศีมิถุนนั่นคือ การติดต่อ คุณอาจจะได้รับ มอบหมายบางสิ่งบางอย่างใหม่ เป็นบางสิ่งบางอย่างที่ เป็นการใช้ความสามารถของคุณที่โดดเด่น แล้วก็ จุดเจ้าตาอาทิตย์นี่อาทิตย์ ที่ผมอ่านสมการตอนต้นนะ จุดเจ้าตาอาทิตย์เนี่ยเขาอยู่ที่0 องศาราศีตุล55 ลิบดาเนี่ยอันนี้มันอยู่จุด เรียกว่าแกน เหมือน6 นาฬิกาเลย อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า ตัวคุณเนี่ยจะได้เริ่มบางอย่าง เริ่มบางสิ่งบางอย่างงานบางอย่างใหม่ การติดต่อบางอย่างใหม่อาจจะมีลูกค้าใหม่เข้ามาหรืออาจจะได้รับหน้าที่ใหม่ที่โดดเด่นขึ้น แล้วก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้ผลประโยชน์ได้